สวัสดีจ้า มาชมดอกไม้ หอมๆกันจ้ะ ดอกไฮยาซิน แล้วก็จะไปดูหิมะกันจ้ะ หิมะข้างนอกเนาะ จ้ะ ดอกไฮยาซินหอมๆยังบานไม่หมดจ้ะ สามสีเนาะ บอกไม่ถูกว่าหอมมันดอกไม้อะไรบ้านเราพี่น้อง เออ น่าจะเป็นดอกแก้วเนาะ หอมเป็นดอกแก้ว นี่มันรวมกันได้หลายต้นยังไง กลิ่นแรงมากพี่น้อง กลิ่นแรงมากเนาะ สีสวยทุกสีจ้ะ แบบดอกหมดแล้วก็มีนี่ <laughs> ที่ของเข้าก่อนเนาะ ดอกหมดแล้ว ช่องนี้ว่าจะไม่ลงดอกไม้แล้ว แต่ว่า ไม่มีอะไรลงจ้ะ เพราะว่ามันหน้าหนาวอยู่เนาะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนจ้ะ เนาะ อืม หอมมาก เดี๋ยวพาไปดูหิมะจ้ะ ตกสองวัน สองคืนแล้วจ้ะหิมะ แต่ว่ามันเป็นหิมะแบบน้ำแข็งเห็นไหมเนี่ย เนี่ย โอ้โห ดอกไม้ฉันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง <laughs> โอ้ย ฮัลโหล ดอกไม้เป็นน้ำแข็ง มันตกแบบว่าไม่ใช่หิมะแท้พี่น้อง เป็นหิมะแบบ ฝนปน ฝนปนกับหิมะมาเนาะ จ้ะ มันอันตรายมากที่นี่เขาน่ะ ในเมืองเขาเตรียมไว้ เตรียมการไว้แล้วจ้ะ เขาเตรียมการไปแล้วถ้าตกแรงๆนี่ เขามีครบอุ้ยลื่นนะพี่น้องมันเป็นหิมะฝนนี่มันลื่นจ้ะมันอันตรายจ้ะ เพราะว่าอากาศมันติดลบเนาะ ติดลบแปดองศาเนี่ยลื่นนะ ใส่รองเท้าลงมา ไอ้ลื่น โอ้ยใส่รองเท้าไอ้นั่นไปรองเท้าธรรมดาเลยไปข้างนอก นั่นดอกไม้ฉัน อือหือ ไปพี่น้องไป ไปแหละพามาดูนิดนึงจ้ะ มันกำลังปล่อยๆมากันอย่าเลยเนี่ย เม็ดใหญ่กว่าเก่าจ้ะ โอ้ยเนาะสงสารดอกไม้จังเลย <laughs> เป็นน้ำแข็ง ว้าย <laughs> ช่วยได้ก็ไม่ได้พี่น้องเพราะว่าอากาศติดลบ ได้ยินไหม ใบไม้กลายเป็นพลาสติก <laughs> ช่วยไม่ได้จ้ะเพราะมันเป็นน้ำแข็งเนาะ เอ้ย ก็เนี่ยหิมะมันเป็นหิมะ แบบว่าไม่ใช่หิมะ ปุยฝ้ายจ้ะหิมะน้ำแข็งไว้ อากาศติดลบด้วยตายหมดแล้ว มือ <laughs> ไปแหละพี่น้องใส่รองเท้าลงมา จ้ะ มันมืดๆสักหน่อยจ้ะมีคลิปเก่าถ่ายกลางวันมีแดดจ้ะ แต่ว่าลงคลิปที่ช่อง ใหม่จ้ะเนาะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะสวัสดีจ้า